ร่วมสร้างสรรค์โดยสกอตคิสช็อกโก้
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่
เสร็จแล้วค่ะขนมผักกาด
ก็คือหลังจากที่เราเอาไปนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักให้เย็นแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราจะทำอะไรต่อคะซันนี่
ทอดค่ะ
เก่งมาก มาเลยค่ะ
ตีตี
ปึ๊บเอาออกมาจากพิมพ์เลย ใส่น้ำมันบนเตาที่ร้อนก่อน
พร้อมหรือยังครับพี่เซ
พร้อมแล้วค่ะ น้ำมันร้อน
หนูจะทอดแล้ว
อ่า เอาฝั่งนี้นะ อาจจะใช้เวลาในการทอดนิดนึงนะคะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเราอยากจะให้มันกรอบข้างนอกแล้วก็นุ่มข้างใน
เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วค่ะ
อืม
นี่ ก่อน
Mister Dog, what do you say? แล้วก็เดี๋ยวของพี่เซจะหั่นก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปทอด
เอาด้านไหนก่อน
เอาด้านนี้ละกัน อ่า ของซันนี่ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปพักก่อน พักในจานเลย ดีมาก ทีมเวิร์กสุดๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทอดของพี่เซต่อค่ะ
ค่ะ
และของพี่เซก็เสร็จได้ที่แล้วนะคะ อ่า ทอดได้ที่สวยไหมคะ
สวยที่สุดในโลกเลยค่ะ
ที่สุดเลยค่ะ
เหมือนมิสไทยแลนด์ มิสไทยแลนด์
งั้น
มา
เราเตรียมจัดจานกันดีกว่าไหมคะซันนี่
ค่ะ
ว่าแต่ว่าซันนี่ยังไม่บอกพี่เซเลยนะคะ ว่าซันนี่จะจัดจานขนมผักกาดยังไงวันนี้
ซันนี่จะเอาขนมผักกาดมาเสิร์ฟบนถาดเค้กค่ะแล้วมีถ้วยซอสน่ารักน่ารักค่ะ
มิน่าล่ะถึงแอบให้พี่เซเตรียมถาดเค้กให้ โอเคเลยค่ะ
นี่ลูกดาวลูกหมี
อือหือ
เด้อ
น่ารักมาก โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอาซอสมาวางเลยดีไหมคะ
ค่ะ
อืม วางไงดี สีชมพู สลับกับสีเหลืองไหม
สีเหลืองหนูก็จะทำแบบนั้นอยู่เลย
โอเค อ่า สีชมพู
นี่ขนมผักกาดของซันนี่เสร็จแล้วค่ะ
ทีนี้ก็ถึงเวลามาทำของพี่เซแล้วนะคะ
ค่ะ
ส่วนของพี่เซนะคะที่พี่เซคิดไว้ก็น่าจะตัดขนมผักกาดให้พอดีคำเสร็จแล้วก็เสิร์ฟแบบสไตล์ค็อกเทลค่ะ กินคู่กับซอสพริกปรุงรสเจนะคะ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยาก
เสร็จแล้วเราก็จะใส่ถั่วงอกผัดกับซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะ
ครัวลองทำไปชิมไปสักที
ทีนี้จะได้รู้ว่าขนมผักกาดของเราเป็นขนมเจค่ะ
แล้วก็ปักไปเลยค่ะ เขาจะได้รู้
ปื๊ด
เชฟน้อยฉันคิด ลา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  แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ ว่าโอ้โอ้ว่าโอ้โอ้ มาลองเข้าครัวกันนะ
ว้า วขนมผักกาดของเราน่าทานมากมากเลยค่ะ
อ้าวแน่นอนสิคะ ก็เราใส่ไอเดียของเราลงไปนี่คะ ว่าแต่ว่าเราจะทานขนมผักกาดอย่างเดียวเหรอคะ ทานคู่กับอะไรดีป่ะคะ
ซันนี่มีไอเดียแล้วค่ะ เราทำเครื่องดื่มเจ ทานคู่กับขนมผักกาดดีไหมคะ
ไอเดียดีมากเลยค่ะ แล้วคิดไว้หรือยังคะว่าจะทานอะไร
ซันนี่คิดไม่ออกอ่ะ
โอเค งั้นจัดให้เป็นหน้าที่ของพี่เซงค่ะ
ค่ะ
ลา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 
นี่ค่ะ ไอเดียของเครื่องดื่มเรา สมูทตี้ราสเบอร์รี่กับนมถั่วเหลืองค่ะ นอกจากจะเป็นเครื่องดื่มเจที่อร่อยแล้วนะคะ ยังเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพด้วยค่ะ เพราะว่าราสเบอร์รี่เนี่ยเป็นผลไม้ที่น้ำตาลต่ำ ส่วนนมถั่วเหลืองนะคะ ก็เป็นนมเครื่องดื่มที่มีเอสโตรเจนสูงค่ะ ซึ่งเชื่อกันว่าสามารถช่วยป้องกันโรคมะเร็งเต้านมได้ค่ะ ลงมือเอ้ย <laughs> อย่าเพิ่งกินราสเบอร์รี่หมดนะ งั้นเรามารีบปั่นกันก่อนที่ซันนี่จะกินราสเบอร์รี่หมดดีกว่าค่ะ
เรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยฉันคิด ลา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 
ใส่ลูกราสเบอร์รี่ด้วยนะคะ
โอเค
น้อยฉันคิด ลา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 
พี่เซว่าเมนูวันนี้น่าจะถูกใจคนทานเจกันนะคะ เพราะว่าเราได้ทั้งแหล่งวัตถุดิบเจ เมนูเจ และเครื่องดื่มเจ
เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ
ส่วนวันนี้เวลาของพี่เซและน้องซันนี่หมดแล้ว พบกันใหม่ในรายการ
คิดเชฟเชฟนายช่างคิดค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา
ตอนหน้าพี่เซและน้องพิต้าจะพาคุณผู้ชมย้อนวัยไปขี่ม้าก้านกล้วยกันค่ะ แต่ว่าจะพาไปที่ไหนและเกี่ยวกับเมนูยังไง อย่าลืมติดตามชมนะคะ
แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ ว่าโอ้